แต่ละคนมันมีภาพมุมคือเห็นที่มองแล้วมันมีมิติอีกแบบหนึ่งครับ ทุกคนมีมีจุดให้มองรวมๆแล้วมันคือ ROCKBROTHERS จริงแต่ว่ามันมีสิ่งแปลกใหม่
ถ้าเราได้มารวมกันและได้เล่นดนตรีด้วยกันด้วย มันจะไปเกิดสิ่งใหม่ที่ออกมา ยิ่งน่าตื่นเต้นหนักเข้าไปอีกครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องเกิดขึ้นง่ายๆนะคำ ROCKBROTHERS มันกว้างครับมันกว้างแล้วแค่เรา
ผมว่าเป็น ROCKBROTHERS ที่เหมาะมากเลยที่เป็น ROCKBROTHERS ในวันผับ แนวนี้แหละแต่ให้ความรู้สึก feel เหมือนตอนอายุยี่สิบผมว่าสื่อ มามาจอยกันแฟนคลับของ BLACKHEAD มาจอยกับ Smile Buff มาจอยกับที่ อี๊ด FLY วรบอส ยุ่น BLACKHEAD หรือว่า
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่เดียวลำพังแต่ความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ที่กันนา ที่กันนา
ห่างนาน กันเลยแน่ใจ ตอบ อ้าตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้
เสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจ หากคำว่ารักมันร้าย สงสารที่เก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ความดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตายด้วยพิษงู
การอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ครับ
เป็นทางการดีกว่านะครับ เดี๋ยวไล่มาจากทางคุณเจกนะครับ ก็จะเป็นพี่เอกกับพี่ยุ่น BLACKHEAD ครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่าอีกท่านหนึ่งพี่บอยMICRO ครับผม สวัสดีครับ
ครับ พี่กบTAXI ครับ
ครับ
พี่อี๊ดFLYครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่เต็น SMILEBUFFALO ครับ
ครับผม แล้วก็พี่นอPAUSE เครเซนโดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน
ครับ
มีหลากหลายเรื่องราวเลยครับพี่เอสที่จะมาพูดคุยกับพี่ๆเขานะครับผม
ใช่
ครับผม โอเค มาพูดถึงโชว์เปิดตัวเมื่อสักครู่นี้ก่อนครับพี่เอสครับผม
ผมเชื่อว่า ซ้อมกันมาหนักมาก
ครับผม
คือทุกเพลงเป๊ะ เป๊ะ นี่คือกำลังแบบยืนจับผิดแบบนักดนตรีอะฮะพี่ เรานักดนตรีด้วยกันเราแบบ เดี๋ยวพี่ก็ต้องจะหลุดสักหน่อยไหม
ครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ เป๊ะมากครับ
ดังนั้นเดี๋ยวมาถามกันดีกว่าว่าพี่ซ้อมกันหลายเดือนแน่นอน
แล้วก็พี่บอกซ้อมสองวันก่อน
ไม่ไม่ไม่ สองวันนี้ก็หนักไป ครับ
เอ่อพี่ขออนุญาตเล่าที่มา
ขอตัวแทนเลยครับ
ครับ
ซึ่งเอ่อ เราคุยกันที่บ้านพี่ไปทานข้าวด้วยกันนะเจอกันครั้งแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สิงหา
ยังไม่ครบเดือน
อีกสามวันจะถึงเดือนหนึ่ง
โอ้โห
ยังไม่ ยังไม่ถึงเดือนเหรอพี่
นั่นไงผมว่าแล้ว
แต่ถ้าพูดถึงการซ้อมเนี่ย
ครับ
สงสารพี่เต็นมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่าพี่เต็น อดหลับอดนอน
ไม่เป็นไรพี่
มากมาย
ผมสบาย
ซึ่งเอ่อ
ตอนนี้เริ่มไม่สบายแล้ว
ซึ่งทุกอย่างมันเร็ว ทุกอย่างมันเร็วมาก มันเดินไปเร็วมาก
เร็วครับสนุกครับ
ทั้งการซ้อม ทั้งเพลงใหม่ด้วย
เพลงใหม่ก็ต้องแต่งแล้วก็พวกเราก็ต้องเข้าห้องอัดเราอัดเสียงสองเพลงแล้ว เสร็จแล้วด้วย
โอ้
ครับ
นี่อัดไปแล้วด้วยในภายในไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยนะพี่
โอ้โหสุดยอดมากครับ
ครับผมแล้วสำหรับโชว์ในวันนี้เตรียมตัวกันยังไงบ้างครับนอกจากการซ้อมแล้วก็มันมีเพลงที่จะต้องทำเป็นเมเล่ด้วยเพลงของแต่ละพี่ๆแต่ละคนแต่ละวงนะครับ
ทำเมเล่อีก ครับ
รวมทั้งเพลงใหม่เมื่อกี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเตรียมตัวเอาพี่ๆท่านอื่นเป็นยังไงกันบ้างครับฝั่งโน้น
อ่ะพี่เอกครับ
ก็ก็อย่างที่ว่านะพวกเรามาจากต่างวงกันนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นเราต้องมาคัดเพลงที่เราจะเล่นก่อนว่าแต่ละวงมีเพลงอะไรบ้างเพื่อจะมารวมกัน
ครับ
แล้วก็มองแนวโน้มว่ามันจะต้องไปด้วยกันได้ด้วย
ครับผม
แล้วก็เอามารวมกันก็ได้เป็นเมดเล่ห้าเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
ครับผม
แล้วก็ด้วยความที่มีพี่กบและพี่อีทเป็นนักร้องนำตอนนี้ก่อนนะฮะต่อไปเดี๋ยวจะมี guest มาร่วมอีกนะฮะตอนนี้ก็เลยเป็นเพลงของ
อ๋อ
พี่กบและพี่อีทก่อนนะเป็น Fly กับ TAXI มาก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเพลงอื่นๆเสริมเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย
ต่อไปต่อไปก็จะเป็นพี่ปูแบล็คเฮด
อ่าครับ
ใช่ พี่ปูก็มาวันนี้พี่บิลลี่ก็มา
พี่ พี่บิลลี่โอแกน
โอ้โห
ฮะ
เนี่ย
ครับผม
มีหลายคนมาเป็นเกียรตินะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเอ่ยชื่อทีหลังเพราะว่ามาเยอะมากนะครับ
พี่อูก็มาพี่อู
ใช่ไหมฮะ
อ่าพี่อู๋ธนาธรครับผม
ครับ
พี่กบ MICRO นะครับพี่กบMICRO
นะครับ
พี่กบ
พี่ใหญ่โลโซ
พี่บอยด้วยครับ
พี่ใหญ่
ครับ
พี่ใหญ่โลโซ
อ่าพี่ใหญ่โลโซ
พี่ต่อซิลิฟูครับเยอะแยะครับวันนี้
เดี๋ยวจะไป โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานขอรายชื่อมาด้วยนะครับเยอะมากครับเยอะมากนะครับอ่ะมาเกริ่นถึงการรวมตัวกันก่อนดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเมื่อปีห้า
แบบสนุกกันมากแล้วทุกคนเห็นตรงกันครับ มันก็เลยเป็นทีมเวิร์กที่ลงตัว แล้วก็ทีมเวิร์กที่แข็งแรงครับ
ก็รู้สึกดีมากที่เหมือนได้จุดไฟตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราทัวร์คอนเสิร์ตเราอยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างนาน แล้วก็โอกาสที่จะสร้างเพลงใหม่ๆเนี่ยเราอย่างตัวผมเองผมยังไม่มีโอกาสที่จะไปร่วมงานกับใคร แล้วพอมาคุยกับเต็นมาเจอเต็นปั๊บไม่ใช่เลย <laughs> รอมาตั้งนาน คนที่คิด sound ใหม่ๆ กล้าเล่นกล้าทำเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรอมาตั้งนานแล้วอยากทำซึ่งเราไม่ไม่เน้นไม่เน้นว่าเพลงที่เราจะทำจะต้องฮิตและดังนะครับ ซึ่งเป็นการปลดล็อกปลดล็อกทันที ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ทำไปแล้วเอ้ยต้องฮิตนะ เข้าสู่หลอบเดิม
ใช่ครับ
เข้าสู่ที่เดิม
มันก็จะเกร็งๆเลย
ซึ่งอึดอัดมาก เวลาจะสร้างอะไรจะสร้างเอ่อ pattern เพลงขึ้นมากลัวไม่ฮิต ก็เลยไม่ได้ทำงาน อันนี้เป็นการปลดล็อกครั้งใหญ่ของผมเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าผมสนุก จะสนุกอยู่กับทีมเนี้ยในช่วงเวลาเนี้ยในช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเรามีความสุข ที่เรารู้สึกว่าเราได้คิดเราได้เติมสิ่งที่เราอยากทำแล้วสิ่งนั้นเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอ ซึ่งอันนั้นคือความสุขที่แท้จริงในตอนนี้เลยครับ สุขมากจริงๆ
ครับผมครับพี่กบครับ
ข้ามข้ามไปเลยครับ
<laughs> ใจเย็นครับ
พี่พูดหมดแล้วครับขอนั่งยิ้มอย่างเดียวได้ไหม เออ ตอบไม่ค่อยเก่งเอาไงดีสำหรับผมก็คือ ทุกคนทราบดีว่าแท็กซี่เนี่ยมันเป็นรุ่นน้องทั้งหมดเลยในในบรรดาศิลปินที่นั่งกันอยู่ แต่ด้วยด้วยคุณวุฒินะด้วยด้วยวัยวุฒิอาจจะเป็นพี่ใครบ้างบางคน
พี่พี่พูดถึงพี่นอสะดุ้งเลยครับ
ใช่ใช่ ใครใครใครสูงสุดครับเนี่ยใครใครแก่สุดในในออกก่อนเลย ก็คืออย่างที่คนทราบ แท็กซี่มาเป็นรุ่นน้องเลยคือยุคแท็กซี่ออก สองพันหนึ่ง นะครับทุกคนจะเหมาแท็กซี่คือ เก้าสิบ จริงๆไม่ใช่แล้วจริงแท็กซี่คือ สองพันหนึ่ง เลยก็ได้มาร่วมงานกับพี่ๆแล้วกันใช้คำว่าพี่ๆว่า มันรู้สึกว่า ใจมันฟูคือใจมันฟูมันเหมือนได้ทำอะไร ที่เราบางทีเราก็ยอมรับว่าเราหมดไฟไปแล้วนะผมอยู่กับบ้านผมก็ผมบอกเลยว่าห้องอัดผมผมปิดตายไปนานแล้วผมแต่งเพลงไม่ออกเลยมานานหลายปีแล้วคอมพิวเตอร์ในบูตไม่ขึ้นแล้วทุกวันนี้เพราะไม่ไม่ได้เข้าห้องเลย <laughs> คือมันเป็น Logic สิบอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็สุดท้ายจากตรงนั้นไปเลย ตอนนี้คือเป็นห้องเก็บของไปแล้ว นี่มาวันหนึ่งก็มันเหมือนได้ ได้กลับมาทำอะไรตรงนี้ฮะมันมันอย่างที่บอกใจมันฟูแล้วได้ได้ทำเพลงใหม่ที่ ที่ร้องกันไปสุดท้ายเมื่อกี้นะครับท่องเวลาเนี่ย มันฟังแล้วมันเล่นแบบมันมีความสุข คือดนตรีมันไม่ต้องยากเลยผมเล่นแค่สี่คอร์ดทั้งเพลงก็ตีกีตาร์ไปปังปังสี่คอร์ดแล้วก็ร้องไปมันมีความสุขเห็นทุกคนแบบเอ้ยไม่ต้องไปซีเรียสกับว่าต้องโหยากขนาดนั้นส่วนอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ผมได้ทำได้ทำแล้วก็มันมันแบบ เฮ้ยแม่อย่างเงี้ยมันมีความสุขดีเหมือนกันเว้ยมันเล่นแล้วมันง่ายๆไม่ต้องไปแบบโอ้ย ต้องสวดนู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่พี่
มันเหมือนแบบว่าอืมแล้วก็ ขอย้ำอีกครั้งใจมันฟูแล้วก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆแล้วกันทุกคนที่ที่เป็นร็อกนำนำหน้าเรามาหลายปี ห้าปีถึงสิบปีถึงยี่สิบปีอ๋อไม่ถึงยังไม่ถึงครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
พี่กบพี่กบบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไร
ตะกี้มีมีคนจะพูดครับเอ่อพี่พี่ยุ่นมีอะไรจะบอกพี่กบนะครับ
ครับ
มันไหลมาเองโทษทีพี่ยุ่น
อันนี้อันนี้นี่คือพูดไม่ค่อยเก่งนะเนี่ยพี่
โทษที จริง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 
เฉียบเฉียบนะพี่เราเฉียบเฉียบ
แอบแซว
โอเค
มาทางพี่บอยบ้างครับผม
ได้ก็คิดก็คล้ายๆกับทุกคนนะครับ อ่าอย่างนี้คือผมคิดว่าชีวิตผมช่วงเนี้ยมันอยู่ในช่วง landing และ landing ลง ผมอยากจะมีความสุขในช่วง landing แบบ ใจฟูเต็มๆก็ ดีใจที่ได้มาทำงานกับทีมนี้ครับแล้วก็ เอ่อ ผมรู้สึกว่าการเล่นดนตรีมันต้องมีความสุข ออกมาจากห้องซ้อมก็ต้องมีความสุข กินด้วยกันก็ต้องมีความสุขแย่งกันกินก็แย่งกันแบบมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า อ่าความสุขเนี่ยมันจะทำให้ดนตรีมันแบบว่า มันเป็นเนื้อเดียวกัน อีกอันหนึ่งผมดีใจที่ได้ทำงานกับพี่เต็น พี่เต็นเป็น alert มาก คือแบบว่า
เอ้ยจริง
ผมขอพลังบวกมาหน่อยเลย เพราะว่าแกทำงานเร็วมากใช้คำว่าแกนะผมแก่กว่า
ครับผม ยินดีครับพี่
ก็ได้จริงๆได้รับพลังจากทุกคนครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นหนุ่มขึ้น ทางด้านหัวใจถึงร่างกายมันจะโรยราก็ตาม แล้วก็มีความสุขมากๆไม่รู้จะพูดอะไรนะขอบคุณทุกคนนะ
อ่าครับพี่ยุ่นครับผม
พี่ยืนบอกไม่มีที่ยืนเลยพูดหมดแล้ว
ก็ พี่พี่พี่กบพูดไปหมดแล้วครับ
โอเค <laughs>
ก็ประมาณว่าเหมือนเหมือนเป็นเป็นเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเหมือนประมาณสิบห้าอีกครั้ง
ครับ
ก็เพราะว่าก็คล้ายๆพี่กบอะครับก็ห้องซ้อมกองผมก็ไม่ได้ไปเข้ามันเลยก็มาที่โปรเจกต์นี้แหละครับที่ต้องไปเก็บข้าวเก็บของขึ้นไปแล้วก็เอากองไปตั้งใหม่เพื่อซ้อม
ครับ
โอเคครับก็ใจฟูใจฟูเหมือนพี่กบ
ครับผมครับพี่เอกครับผม
ครับก็อันนี้เรื่องใจฟูพูดกันไปหมดละ ผมไม่มีอะไรจะพูดละ เอาเป็นว่าผมจะพูดถึงอนาคตต่อไปที่จะเกิดขึ้นแล้วกัน เรามองภาพถึงการทัวร์คอนเสิร์ตของพวกเราที่จะมีขึ้นทั่วประเทศไทยนะฮะแค่มองภาพเราได้เล่นคอนเสิร์ตวันนี้ที่เราได้เห็นตรงนี้นะครับ คิดดูว่าคนอื่นๆที่อยู่ทั่วประเทศไทยจะได้เห็นด้วย เราก็อยากจะไปโชว์สิ่งเนี้ยให้คนอื่นที่เขาอยากจะเห็นเหมือนกัน ผมเองอยากดูเองเลยอย่างที่บอกนะฮะ อยากลงไปนั่งดูวงตัวเองเล่น <laughs> แต่ไม่ได้ดูนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เร็วๆนี้เราจะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศกันนะครับ
อ่าก็ใครอยู่จังหวัดไหนเตรียมตัวมันเลยครับพี่เอส
ก็เห็นจากเมื่อกี้ก็โอ้โหสุดยอด
ดุเดือด
คือพลังที่ส่งลงไปข้างล่างนี่คือปล่อยเต็มนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นทุกโชว์ที่ใครที่กำลังดูอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านหรือว่าสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็พี่ๆทุกคนนะฮะ ไปดูแบบเต็มๆดีกว่าเมื่อกี้แค่ประมาณ สิบห้านาที
ใช่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ
ใช่
ใครโตมากับเพลงพี่ๆผมว่าไปดูมีความสุขทุกคนแน่นอน
ใช่ พร้อมสาดความร้อนกันทั่วประเทศแน่นอนเร็วๆนี้
พี่พี่ขอเสริมอีกนิดนึง
ครับ
ครับพี่
วันนี้พี่อยากปลดล็อกมันปลดล็อกอีกอย่างหนึ่งนะก็คือคำถามจากแฟนเพลงที่เวลาเราเจอหน้ากันอยู่ทุกวันนี้พี่เมื่อไหร่มีเพลงใหม่ผมรออยู่นะเมื่อไหร่มีงานใหม่ซึ่งมันหลายปีมาก <laughs> เราก็ตอบไม่ได้แต่วันนี้เป็นการปลดล็อกว่าเรามีงานใหม่แล้วซึ่งมันเป็นแบรนด์ที่เป็นพี่ๆน้องๆเรามารวมกันแล้วสร้างงานใหม่ขึ้นมาก็เป็นการปลดล็อกของพี่กบด้วยที่ยังถามเมื่อไหร่เพลงใหม่แท็กซี่จะหลายๆคนก็เหมือนกันวันนี้เป็นอันหนึ่งเลยนะครับที่ว่าเออโอเคได้ทำงานให้กับคนที่รักเราและเรารักแล้วกับงานใหม่แล้วก็
ใช่ ใช่
confirm เลยว่าเราจะมีงานออกมาเรื่อยๆซึ่งบางคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับเร็วมากผมบอกไว้เลยว่าเร็วมาก
เร็วมาก ครับ
เพลงใหม่จะออกมาแบบ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เดือนหนึ่ง <laughs> ใช่
เร็วมากพี่
เร็วมากครับขอให้พี่เต็นนอนแป๊บเดียวขอให้พี่เต็นนอนพักสักสองวัน
นอนบ้างนะ
อ๋อ
อ่าใช่
ใจเย็นเอกใจเย็น
โอ้สองเพลง
ใช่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 
นอนบ้างนอนบ้าง
เป็นเพลงใหม่ทั้งหมดเขียนเนื้อใหม่ทั้งหมดเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดครับ
ครับผม
ครับ
พี่เจนบอกเหนื่อยกูอีกแล้วนะ
พี่ชอบเขาไม่หลับไม่นอนเขานอนในห้องอัด
นอนพี่ห้าทุ่มผมก็นอนแล้ว
นอนในห้องอัดเสียง นอนในห้องอัด
ตีห้าก็ต้องตื่นแล้วครับ
นี่คือครั้งแรกเลยที่ ทราบว่าเฮ้ยมีพี่เต็นด้วยเหรอวะผมนึกภาพนึกภาพพี่เต็นไม่ออกเลยนะเฮ้ยพี่เต็นมันยังไงวะ มันเป็นป๊อปหล่อๆอะยังไงวะจริงๆคือตอนนั้นไงจากวันนี้จะนี่มันเป็นป๊อปหล่อๆอะเราไปเจอสัมผัสตัวจริงโหแม่งโคตรล็อกเลยเว้ย แม่ง คือ ยอมคนนี้
ฝั่งนี้แหละครับพี่
ถ้าถ้าแนวนี้ผมน่าจะหนักกว่านะพี่
<laughs> คือไม่ไม่
เพชรโล
ปกติผมนี่ข้อความความลับที่ว่างอะไรเงี้ยครั้ง
ใช่
อ่าครับ
นี้ผม
พอซึ้งๆเลย
ผมหนักกว่าพี่อีกนะ
ใช่ใช่ คือมันยังนึกไม่ออกอ่ะจริงๆ
แต่
เจอตัวจริงแล้วแบบโอ้โห
ใช่แต่ตอนนี้ก็เห็นแล้ว
ยอมครับยอมยอมยอม
ครับผม
นะครับ
งั้นเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงนอกจากผลงานกับ ROCKBROTHERS แล้วช่วงนี้พวกพี่ๆทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่เอกก่อนก็ได้
ใครจะมีผลงานใหม่ใครกำลัง
ผมก็จริงๆก็มีสอนกีตาร์อยู่นะฮะใครมีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่อยากเล่นกีตาร์อยากเรียนกีตาร์ก็ส่งมาได้นะฮะผมสอนกีตาร์อยู่แถวๆบ้านนะครับ
ครับผม
ก็ให้ลูกส่งพ่อมาเรียน
ครับผมครับพี่ยุ่นครับผม
ผมก็เลี้ยงลูกครับ
เลี้ยงลูกเออ
ชัดๆตรงๆนะฮะ
แล้วก็จะส่งลูกไปเรียนกีตาร์กับเอก
โอ้เยี่ยมเลยครับ
อุตสาหกรรมในครัวเรือนครับผมครับพี่บอยครับ
ช่วงนี้ก็ ลงเต็มตัวกับ Rock Brothers ครับ
อ่า
ครับจริงๆแต่จริงๆก็รับแต่งเพลงทั่วราชอาณาจักรนะครับจ้างจ้างได้นะครับ
ครับผม อ่าครับผมครับพี่กบครับผม
ก็ผมก็มีรับทัวร์คอนเสิร์ตเป็นเดี่ยวด้วยนะครับเดี่ยวด้วยแล้วก็เป็นอีทกบด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมี Rock Brothers เข้ามาด้วยแล้วก็ทำธุรกิจร้านกาแฟนั่นเองครับผมร้านกาแฟที่ที่พิษณุโลกและที่กรุงเทพสองสองที่
ชื่อชื่อร้านอะไรครับพี่กบครับ
ที่พิษณุโลกชื่อร้าน Domestic Coffee and More
ครับผม
ที่กรุงเทพชื่อ Orbit Espresso
ครับผม
ครับผม Orbit
ครับผมครับครับพี่อีทครับผม
ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็คือพี่เป็นคนชอบทำงาน cover มานานมากแล้ว แล้วก็บางทีทำอยู่คนเดียวมันก็ไม่เกิดการต่อยอด ก็มาเจอเนื้อคู่นี่แหละเนี่ยชอบ cover เหมือนกัน แล้วก็เลยพยายามอยู่บ้านตอนนี้ก็พยายามหา reference สร้างเพลงเพื่อจะ cover ซึ่งเพลงที่ทำไมผมถึงชอบ cover เพราะว่างานเก่าๆที่เรารู้จักกันมาทั้งหมดที่ผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นศิลปินของพี่เรารุ่นตั้งแต่ไมโครมาพี่บิลลี่โอแกนมาตั้งแต่รุ่นพี่เบิร์ดมีเพลงเยอะๆอยู่มากมาย ซึ่งแน่นอนที่สุดทุกคนจำ ในแบบเก่านั้นได้แล้ว แต่ผมคิดว่าเพลงเหล่านี้มันมีคุณค่ามากที่สามารถที่นำมาเรียบเรียงให้เกิดเป็นอีกแบบหนึ่ง ได้ ก็เลยชอบงาน cover ก็คิดว่าจะจะจะสร้างงาน cover อยู่เนี่ยกับทีมนี้กับพี่เต็น เพราะว่าในคอนเซปต์เราจะมี cover อยู่ด้วยเป็นหลักครับ
ครับผมครับมาที่พี่เต็นบ้างครับผม
ครับก็หลักๆก็เป็นโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงนะครับแล้วก็เปิดห้องอัดนะครับแล้วก็ เลี้ยงลูกครับมีแค่นี้ครับวนๆอยู่อย่างเงี้ย สอนก็มีสอน mix mastering อะไรต่างๆนะครับแล้วก็สอนแต่งเพลงด้วยที่ที่ห้องที่ห้องอัดที่บ้านทั้งหมดนะครับ
ครับโปรโมทห้องอัดหน่อยครับพี่เต็นครับผมที่ไหนยังไง
ห้องอัดอยู่อยู่ที่ลาดกระบัง ห้าสิบสี่ นะครับชื่อห้องอัด
ครับ
เอ็กซ์ เท็น Studio ครับก็ไปใช้บริการได้ครับ
ครับ
ถ้าใครไปใช้บริการก็ซื้อขนมปังไปให้หมาด้วยนะครับ
<laughs> แล้วก็อาหารแมวนิดหน่อยฮะ
<laughs> ครับผมครับพี่นอครับ
ก็วง PAUSE ก็ยังยังทำงานอยู่นะครับ ผมก็มีวงอะคูสติกส่วนตัวด้วย แต่ที่อยากประชาสัมพันธ์ก็คือผมมีงานเขียนด้วย ผมเขียนหนังสือที่เป็นรูปเล่มก็มีสี่เล่มอ่านออนไลน์ได้ต่างหากนะครับ ก็ฝากดู search นรเทพมาแสงแล้วก็อาจจะขึ้นมาใน Facebook ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆนะครับทีนี้อัปเดตชีวิตกันแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝาก